อ้าวสวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วเอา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 
เอา
เห็นยังหันเห็นยังครับ
โจรลักป่า
<laughs> โจรลักป่า
ก็ขอไปปิ้งจักตัวเด้เห็นว่าก็ได้
เอ อปลาเตอล่ะมาได้ก็เหลือปลาอ่าไปไล่มองมาพี่น้องอ่าเปิดดูเขานะเปิดดู เปิดมีดดู
บ่ได้แม่นปลามะพร้างเด้ปลามะคู่นี่หั่น
ไม่เนาะอันปลายามรอดได้สี่ตัวรอบเจ็ดแปดลังพี่น้องเห็นมันมันยกมืดงามมันละเอาเอาว่ามันได้ระบบเขานะโอ้ย
อืม เอ๊ะ
เอาเอามันพออยู่บ่
ยาเตยาอีกิดเหรอ
อยากแก้ไอ
มีตัวเตี้ย
ฮะ
ปลามีแต่ตัวข้างแต่ว่าปลายางเขายังไม่ได้ปลด
มามา
มามามาโลดอันนี้บ่ได้ไล่หมออยาก
เอาทีทีที
มึงเฮ็ดตัวก็ดีมึงเฮ็ดตัวก็ดี
มามา
เอาทีที
อืมอาปลาอันเปๆนี่
อืม
มันอันปลาเตะ
เอาห้าว
ปลามะข้างมะปังคนเรา
เด็ก
นาวไปเลยนี่
นี่เดี๋ยวอีกนี่เดี๋ยวอีกตัวหนึง
ยังไม่ได้แล้ว
เอา
กัน
มันได้แล้ว
มาออกมากูอันอันอ้อมมัน
เอาเอา
นี่นะ
นี่มัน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 เหนียวมันยาก
เอาแกแกหัวหน้าแกแกรอ
โอ้ก็ซื้ออยู่
แกจะเศร้าเลยแกจะเศร้า
บอก แกเรา
เอาหยังอะเดี๋ยวผมลินไว้อยู่
เอาแก้นี่นะแก้นี่นะมาปลดปลาเข้ามาแล้วสนิมามาเอาออกมางับมาพี่ดึงออกมาพี่อยู่ไปนอกคุณแทงนะแข้งเลยบาดนี่เลียดออก
จ้าง
เอาแก้แก้แก้
เบิ่งส่งไปจะบุโรด
<laughs> เพื่อจะไปรอดได้เนาะตามองมันที่เนาะอืมหกสิบนึงไปรอดได้
เออ โอ้ยสิแม่นสะเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวแต่ไม่ได้ดอก
บ่ได้
เอาไอการพี่น้องเอ๋ท่านี้ก็ได้ปัดอย่างเนาะหัวหน้าเนาะ
สามร้อยกว่าหมอ
ได้ปลาสี่ตัว
ไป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 
ได้ปลายางสี่ตัวเท่านี้เลย
ปะไปยอดน้ำกรดหั่นเอาเตะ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 ทิ่มเลย
ไปใช้คันนี้
จะไปสวน
อืมไปส่วนทำไปนา
ไปสวนไปสวน
อ๋อเราปลดปลาแล้วบ้านนี้ได้เท่านี้แหละได้สี่ตัวเนี่ย
ป่า
แล้ว
เออปลายางไม่ได้น้อยเด้ได้การซ้ำมองบ้านนี้แปดเซนยังรอดเห็นเมื่อวานเนี่ย
อืม
นี่ตัวเดียวนะวันนี้ก็เอาหกเซนลงไปช่องเด้งเลยนี่ข้าวตีนนี่อะไรแม่ถ้ามันมีอันปลาได้คือว่างสามสี่ปีแต่พร้อมไปฮะแม่ยันเอาขึ้นเหียบ่ได้หกเซนเอาแยกออกมาได้นี่เตี้ยได้บ่ซ้ำแล้วแล้วนี่ปลดบ่ได้มันปลดบ่ได้มันซ่องเด้ง
มอง
เออมันซ่องเด้งเด้นี่
เรียนเพิ่นบ่จักส่งเด้งซำนะ
ต้องเด้งแหละมัน
ไม่ได้ยังหน้าป่านพี่อยู่
เราต้องเอาห้าทางนั้น
แตกเราไหลน้ำก็บ้าหัวเปียกมันหยอดมาห้ามเลย
คันบ่อาก็สาธุโลด
มันจะเว้าลงคลิป เว้าลงคลิปข้างป่านนี้ด่าไปจังด่าป่านนี้มาห้ามมึงเลย
หัว หัวเปียกมันหยอดภาษาอัน กลับคืนมา
เอาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสร็จเรียบร้อยเลยได้ครับนี่ แม่ อัน ปลามักพังกับปลาอัน ยางครับพี่น้องได้หมอได้สิบสองตัว แต่อันนี้ปลาปากปลานี้ฮันเป็นปลา ยามรอบได้สี่ตัวครับ นี่ แต่ว่าปลามะพร้าวนี่ล้วนๆนี่พี่ เอิ้นปลามะพร้าวเนาะปิ้งเพราะว่าผู้เฒ่าเว้ามักขนาดนี้ครับนี่ ได้การได้การ แม่ อาคลิปนี้ไปสั้นนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเฮ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ บ่มีบ่มี